สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันตามสัญญาแม้ว่าจะมาเว้นหนึ่งวันนะคะต้องขออภัยจริงๆงานยุ่ง ต้องต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสัญญาไว้ว่าเมื่อวานเนาะจะเอาเลขล่างมาให้ตัววิ่งอ่าก็เลื่อนไปหนึ่งวันติดธุระติดภารกิจ เอ่อจริงๆนะ พี่น้องบางท่านก็รอว่าเออสัญญาแล้วอุตส่าห์ตั้งตารอว่าจะเอาเลขมาให้ทำไมยังไม่มา ก็ขออภัยด้วยนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะอย่าลืมนะคะกดติดตามไว้กด subscribe กดไลค์กดแชร์เอาไว้นะคะ จะได้หากันเจอเนาะจะได้ แชร์ไปตามเพื่อนตามกลุ่มเพื่อว่าท่านใด มีบุญวาสนาต่อกันก็จะได้หากันเจอเนาะ แล้วก็ได้บุญนะสำหรับพี่น้องที่แชร์ให้อาจารย์เพราะว่าบางครั้งบางท่านอาจจะ มีมีทุนมีกำลังทรัพย์ได้ซื้อของได้ช่วยอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากได้ช่วยคนป่วยแม้ว่าจะเป็นแค่ซื้อของซื้อกะปิน้ำปลาซื้ออ่าเป็นอ่ากาแฟหรือว่าวิตามินซีหรือว่าอยากได้สูตรอะไรต่ออะไรก็อ่าอันนั้นก็เป็นผล อ่าที่ได้ช่วย คนป่วยแม้ว่าจะเป็นค่าพัมเพิร์สน้ำเกลืออะไรก็ได้อะไรที่เล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะ อันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาช่วยกัน แม้ว่าทำตรงนี้ อา อาจารย์น่ะถ้าเป็น ที่อื่นเนาะเขาก็จะคุยกันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อว่า โฆษณาจะได้เข้ามาใน YouTube ได้แต่ของอาจารย์เนี่ยทำก็บางทีก็เก้านาที แปดนาทีบ้างสิบนาทีบ้างก็จะได้ประมาณนั้นเพราะว่าไปลงเพจให้พี่น้องที่รอคอยบางท่านเข้า YouTube ไม่เป็นบางท่านก็เล่นได้แต่เฟซเล่นได้แต่เฟซแต่ไลน์ประมาณนี้อันนี้เราก็ห่วงแม้ว่าเราจะไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรเราก็ยังได้ให้เพื่อนญาติพี่น้องได้ได้เสี่ยงโชคกันอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆถ้าพี่น้องท่านใดเข้ามามาเจอก็อย่าเพิ่งว่ากันอันนี้เป็นหวยคำนวณนะคะคำนวณตัวเลขไม่ไม่ได้จุดธูปจุดเทียนหรือว่าทำนายทายทักเป็นผู้ดูดวงได้อะไรแบบมันไม่ใช่อันนี้คำนวณตัวเลข ถ้าจะบอกได้ก็ทำมาเป็น เป็นสิบปีนะคะไม่ได้ทิ้งพี่น้องไปไหนเลยนะคะนอกจากพี่น้องบางท่านรวยกันไปแล้วก็เลิกรวยกันไปบางท่านก็เปลี่ยนโทรศัพท์หยุดไปอะไรไปถ้าจะเข้ามาใหม่มัน ไม่มีหลักฐานพี่น้องก็ต้องสมัครเข้ามาใหม่นะคะสมัครเข้ามาพี่น้องก็ได้ช่วยเหมือนเดิมได้ได้บุญเนาะได้ช่วยคนเนี่ยยิ่งกว่าทำสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาซะอีกนะ ได้ช่วย ไปดึงเขาขึ้นมาจากเลขศูนย์เนี่ยให้เขาได้มีชีวิตยาวนานไปได้อีกอยู่กับครอบครัวอันนี้ดีสุดคนเราไม่ว่าทำบุญอะไรมันได้บุญแต่ว่าได้ช้าได้เร็วได้กุศลบุญให้เร็วที่สุดคือได้ช่วยคนนี่แหละเนาะ พี่น้องกาแฟนะคะมีหลายท่านที่มีอายุแล้วแล้วก็เป็นโรคอ้วนเป็นเบาหวานเป็นความดันแล้วก็หัวใจถามว่าทานได้ไหมกาแฟอาจารย์ทานได้ค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรที่มันไป ทำร้ายต่อร่างกายเราเลยคือผลไม้สามสิบกว่าชนิดเนี่ย เขาอบแห้งแล้วเขามาประทำเป็นผสมกับกาแฟให้เราได้รับทานนะคะแล้วก็ผลไม้บางตัวเป็นยาระบายทำให้เราท้องผูกแล้วเราขับถ่ายได้ดีนะคะขับของเสียออกจากร่างกายบางท่านมีไขมันในลำไส้นะ บางทีถ่ายกระปิดกระปอยเหมือนถ่ายเหมือนบางคนถ่ายเป็นลูกกรเหมือนกระต่ายถ่ายเป็นป้องเป็นอ่าต้องขอโทษถ้าท่านใดยังรับทานอาหารหรือว่าทำอะไรอยู่ต้องขออภัยอันนี้เราต้องเล่าให้ฟัง บางคนถ่ายท้องผูกเนาะถ่ายกระปิดกระปอยถ่ายไม่เอ่อไม่ ไม่เสร็จอ่ะคือวันหนึ่งได้นิดได้หน่อยแล้วก็มีกลิ่นรุนแรงเพราะว่ามันอยู่สะสมอะไรเงี้ย ดิฉันเนี่ยนะรู้กับตัวเองเลยเพราะว่า ตื่นเช้ามาพอทานกาแฟปุ๊บมันได้เวลาของมันเลยขับถ่ายขับถ่ายดีมากแล้วก็จะมีทานอาหารเยอะหน่อยก็จะไปขับถ่ายช่วงบ่ายช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งคนเราก็จะเป็นประมาณนี้ บางคนสามวันเจ็ดวันไม่ถ่ายท้องอืดลำไส้อันนี้มีปัญหาแล้วก็ไขมันน่ะทานเข้าไปทานแป้งทานอะไรเข้าไปมันก็จะไปสร้างไขมันบางทีไขมันทานจากของทอดมันก็จะอยู่ในลำไส้ไม่ออกไปไหนแต่เป็นกาแฟอันนี้มันขับถ่ายมันล้างลำไส้พี่น้องอันนี้ก็ไม่ได้พูดเวอร์วังอลังการอะไรมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าหลายคนน่ะน้ำหนักเยอะอ่ะบางบางคนน้ำหนักประมาณสัก ร้อยกว่าโลแปดสิบโลเก้าสิบโลทั้งที่ตัวเองเตี้ย อ่าส่วนสูงห้าสิบกว่าบางทีไม่ถึงหกสิบดีแต่น้ำหนักเจ็ดสิบแปดสิบอันเนี้ยอ่าก็สงสารกระดูกสงสารแคลเซียมเนาะอืมประมาณนั้นท่านใดที่อ่า เปิดใจอยากรับทานเหมือนที่อาจารย์ทำอยู่ทานอยู่ก็เข้ามาได้นะทักเข้ามาเนาะมามาอุดหนุนกันได้เบอร์นี้นะคะศูนย์หกสองสี่ห้าหนึ่งสามสองสี่สองถ้าท่านใดเปิดใจอยากร่ำรวยรอบนี้อาจารย์ก็มีความมั่นใจอย่างสูงนะ คนเราเนาะพี่น้องเอ่อไม่ใช่ว่า เล่นทำหวยเนี่ยจะไม่ผิดเลยก็ต้องขอยอมรับบางงวดมันก็มีผิดบ้างเข้าสี่ห้างวดผิดหนึ่งงวดก็ควรจะให้อภัยแล้วก็มั่นใจ บางครั้ง เราไม่รู้เหมือนกันว่า มันผิดพลาดอะไรเนาะอาจารย์พูดแค่นี้พี่น้องก็น่าจะเข้าใจนะคะบางครั้งคำนวณแล้วมันก็ยังมันก็ยังผิดล่างออกบนบนออกล่างมันออกได้ยังไงอะไรยังไงนะแต่ว่ามันไม่เป็นตลอดหรอกยังไงของเราก็เข้าอยู่แล้วเนาะ สูตรของเราถึงจะยังไงของเราก็ไม่ผิดไม่เพี้ยนอยู่แล้วเข้าตลอดเนาะ อ่ะ อย่างเงี้ย ไม่เข้าล่างก็เข้าบนแหละมันเข้าแล้วก็ชอบเลขอะไรก็จัดหาแค่เป็นเลขเดียวนะคะไม่ต้องไปหว่านแหลงอวนตกเบ็ดอย่างที่เขาทำกัน อันนั้นได้ก็ไม่คุ้มเสียเนาะแล้วก็เล่นอะไรก็อย่าลืมกลับนะคะะพี่น้องถ้าพูดถึง วี ไอ พี เนี่ยเนี่ยอาจารย์ก็จะทำอย่างนี้ให้ให้ดูเนี่ยคืออันเนี้ยเวลาอาจารย์ให้หวยห้าตัวเลขห้าตัว วี ไอ พี อาจารย์ก็จะทำเครื่องหมายแบบเนี้ยดอกจันแบบเนี้ย ตัวแดงคือจัดหนักจัดเต็มตัวสีน้ำเงินคือจัดตามกำลังทรัพย์ประมาณนั้นนะคะพี่น้องอันนี้ก็จะบอกไว้ก่อนเออทำไมไม่ให้ตัวเดียวให้ตัวเดียวพี่น้องเกิดพี่น้องเล่นเยอะๆแล้วอัตราการเสี่ยงแล้วเกิดมันไม่เข้าล่ะคะ เนาะอาจารย์ไม่ได้จับหวยได้ล็อกหวยได้คำนวณพี่น้องคือเอาให้น้อยที่สุดนั่นแหละเลขห้าหางก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะแล้วก็กลับไว้สักหน่อยนึงบางทีก็ตรงเป๊ะๆนั่นแหละบางทีก็ ออกกลับเหมือนกัน มีบางงวดก็ออกเลยสามตัวตรงๆแล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นออกสามตัวโต๊ด แล้วก็ตัวเลขสองตัวก็อาจจะกลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมาก็โอเคอยู่นะคือได้บางงวดอาจจะได้น้อยหน่อยบางงวดก็อาจจะได้เยอะหน่อยแต่ถ้าไว้ใจก็เข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี กันได้ ตลอดชีพหรือว่าหกเดือนพี่น้องก็นั่นเข้ามา แล้วก็ท่านใดอยากจะทานวิตามินซีของอาจารย์ก็ทักกันเข้ามาได้เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยคนเราต้องทานเพราะว่า มันแก้อนุมูลอิสระโรคทั่วไปที่เรา ไม่รู้ว่ามันจะมีโรคใหม่เข้ามายังไงวิตามินซีเนี่ย มันป้องกันแล้วก็ สร้างคอลลาเจนให้ร่างกายไม่เหี่ยวไม่ย่น ที่ ร่างกายแบบว่าผิวหนังหย่อนคล้อยหน้าตาเบ้าตาคิ้วหนังตาตกอันนี้ถ้ารับทานประจำมันจะชะลอวัยชรานะคะแล้วก็ไอ้แคลเซียมเนี่ยมันเป็นวิตามินแคลเซียมเหลวนะคะแคลเซียมเหลวแล้วก็ทานได้เพราะว่าทุกคน ไม่ได้ทานผักทุกวันทั้งวันผลไม้ทั้งวันบางทีทานส้มเนี่ยอย่างวิตามินซีเนี่ยเราจะได้วิตามินซีเม็ดหนึ่งเนี่ยเราต้องทานส้มประมาณสักหนึ่งหลัว แล้วก็ อาจจะทานสองสองสามเข่งประมาณนั้นถึงจะได้หนึ่งเม็ด คิดดูที่ว่าแล้ว มันก็มีผลด้วยนะน้ำตาลเยอะในส้มอ่ะส้มหวานส้มเปรี้ยวเราก็ไม่ทานนะน้ำตาลเยอะก็คือ หวานเยอะก็น้ำตาลเยอะเพราะว่าอันนี้มันสกัดแล้วเป็นวิตามินซีโดยโดยเฉพาะมันไม่มีน้ำตาลเหมือนกาแฟก็เหมือนกันเขาสกัดมาจากหญ้าหวานไม่มีน้ำตาลเจือปนอันนี้ก็ปลอดภัยอันไหนที่ว่าปลอดภัยอาจารย์ก็เอามาให้พี่น้องนำเสนอพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องที่รับไปแล้วก็ไม่มีการต่อว่าต่อขานกันก็คือน้ำหอมน้ำหอมเนี่ยก็คือเอ่อ เป็นหัวน้ำหอมฝรั่งเศสเป็นจากบริษัทเลยแล้วก็เขาผลิตแยกมาให้เราก็เป็นชื่อของอาจารย์นะคะ มี เป็นสิบกลิ่นนะไม่ว่าจะเป็นของชั้นนำทั้งนั้นแหละจะพี่น้องก็ทักทายกันเข้ามาถ้าอยากได้กลิ่นหอมคงทนถึงสองวันบางทีใส่เสื้อผ้าฉีดเอาไว้เนี่ย เราไปถึงไหนไหนกลับมากลิ่นยังอยู่เหมือนเดิมคือคนเราอ่ะบางคนมีกลิ่นตัวนะบางคนชอบทานอาหารเนี่ยทานอาหารมีหอมเยอะมี ชอบทานกระเทียมเยอะหอมเยอะหรือชอบทานของเปรี้ยวของอะไรกลิ่นตัวคนเราจะไม่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้มันดับกลิ่นได้ได้ดีมากแล้วเป็นหอมกลิ่น high class อะพี่น้องแล้วก็ผู้ชายก็จะเป็นกลิ่นสปอร์ตผู้หญิงก็จะเป็นกลิ่น เย้ายวนหอมนุ่มนวลเนาะไฮโซ high class เป็นผู้หญิงที่มี taste นะ ไม่ใช่กลิ่นการบูรกลิ่นดอกกุหลาบกลิ่นดอกมะลิเหมือนต้องจะไปไหว้พระอะไรไม่ใช่อันนี้กลิ่นดีมากๆพี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาตอนนี้ก็ยังเป็นโปรอยู่นะราคาไม่ถึงพันธรรมดาขวดหนึ่งเนี่ยมันจะต้องหลายพันนะอันเนี้ย ห้าสิบมิลลิลิตร ขวดใหญ่เลยนะพี่น้องใครสนใจก็ทักเข้ามาอยากได้ก็ทักเข้ามา ตามนั้นเนาะ บางท่านก็สั่งไปประมาณสักเอ่อ สี่ห้าขวดห้าหกขวดก็มีเป็นโหลก็มีเนาะท่านท่านใดต้องการเป็นของฝากอันนี้ดีมากๆน้ำหอมเนาะแล้วก็อาจจะซื้อให้แฟนแล้วก็ของตัวเองก็เอาเป็นกลิ่นประจำตัวไปเลยอ่าพี่น้องคงเคยเห็นว่าเกี่ยวกับคน เมืองนอกมันเป็นประเทศที่มีกลิ่นตัวแรงๆอ่ะเขาจะใช้น้ำหอมกลิ่นตัวของเขาเป็นเอกลักษณ์เลยขนาดขนาดเขาออกมาออกรายการน่ะจัดหาคู่ปิดตาหาคู่เขาก็ยังหากันเจอเพราะกลิ่นน้ำหอมนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ คือใช้ประจำใช้แล้วติดตัวติดกายอยู่ตลอดเวลามันทำให้คู่ของเราที่ชอบ ก็จำกลิ่นเราได้ด้วยนะเออมีหลายอย่างนะที่คนเราที่สรรหาให้กับตัวเองเนาะอ่ะแล้วก็ ท่านใดที่อยากได้ กำลังวันที่ถามมาแล้วก็อยากเข้า วี ไอ พี ทำอย่างไรพี่น้องอาจารย์บอกตลอดว่าเข้า วี ไอ พี เนี่ยโทรอย่างเดียวโทรมาเจออาจารย์ก็สมัครกันแล้วก็รับเข้า ไลน์เข้าบ้านเขียวเนาะอาจารย์ก็จะส่งหวยให้สองงวดหรือมีอะไรที่มัน เปลี่ยนแปลงโดยกระทันหันอาจารย์ก็จะส่งเข้าไปในไลน์ให้สำหรับพี่น้อง วี ไอ พี เนาะอ่ะแล้วก็ อาจารย์ก็ทำเลขมาเลขวิ่งเนาะวิ่งล่าง อาจารย์ให้วิ่งศูนย์กับสองนะคะศูนย์กับสองแล้วก็หก หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดอันนี้ก็เป็นเลขกันพี่น้องจะไขว้เอาก็ได้อะไรก็ได้นะอันนี้เป็นเลขที่อาจารย์นำมาให้แล้วก็สองตัวยังไม่ได้ทำเลยพี่น้องอาจารย์รีบเพราะว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งได้นอนเวลาได้พักนิดเดียวต้องทำงานมากบางทีคุยกับใครกับญาติพี่น้องต้องขอตัวเขาตลอดบอกทำอะไรทำไมถึงไม่พักผ่อนไม่ได้คุยกันเลยต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวอาจารย์พรุ่งนี้อาจารย์จะเข้ามาอีกรอบหนึ่งเอาเลขสองตัวมาให้พี่น้องนะคะอันนี้ก็คือเลขวิ่งล่างนะ อันนี้ถ้าพี่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาใหม่ อันนี้เลขวิ่งบนแคปได้เลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้คือเลขสองตัวบนนะคะอาอาจารย์เลขเล่นหลักแปดหลักเก้าพี่น้องก็คัดเอานะคะอชอบอันไหนก็จัดไปไม่ได้ให้เล่นหมดนี่นะแล้วก็อย่าลืมกลับนะเพราะว่าอาจารย์ก็ทำไว้บางทีมันก็เป๊ะเลยบางทีมันก็กลับเพราะฉะนั้นเราเสียเวลาสิบห้าวันเราต้องกลับเอาไว้หน่อยกันพลาดเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นสูตรบนนะสรุปสูตรบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านที่มาใหม่เนาะก็ขอให้โชคดีนะอันนี้สูตรล่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้สามตัวสามตัวงวดที่แล้วก็เข้านะคะเข้าหลักร้อยหลักหน่วยเนาะ อ่ะพี่น้อง อันนี้ก็อันใหม่ หนึ่ง สาม ห้าอันนี้มีสิทธิ์ได้สามตัวหน้าสามตัวท้ายเหมือนเดิมพี่น้องถ้าซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมเอาสามตัวนี้ไว้เป็นหลักร้อยนะคะขอให้พี่น้องได้ขอให้ร่ำรวยขอให้ได้ทุกคนแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนอของที่อาจารย์จำหน่ายเพราะว่าอันนี้พี่น้องไม่ต้องกลัวตรวจสอบกับร่างกายของอาจารย์เองนี่แหละไม่ต้องไปตรวจสอบกับที่อื่นของอะไรก็แล้วแต่ถ้าอาจารย์ทานดีพี่น้องปลอดภัยค่ะนะคะอยากจะสนับสนุนได้บุญต่างหากนะคะพี่น้อง อันนี้อาจารย์ก็ให้ให้ครบทุกอย่างแล้วเนาะพี่น้องก็เอาไป ทำนะคะไปตรวจสอบอยากได้อะไรไปเข้าคู่อาจารย์คิดว่าพี่น้องก็คงมีเลขเด็ดของพี่น้องอยู่นะคะแล้วก็เอาไปเข้าคู่กันหรือบางท่าน อาจจะมองของอาจารย์เป็นเลขดับ อของตัวเองเป็นเลขเด่นบางทีพลาดก็มีเพราะว่ามีหลายท่านบอกว่าไปเชื่ออาจารย์อะไรก็ไม่รู้ข้างนอกได้เลขเจ็ดมา ลุยเลขเจ็ดอย่างเดียวเลยแล้วก็ของอาจารย์เข้าแล้วก็มาโอดควรไม่มีบุญว่างั้นไม่ใช่ไม่มีบุญนะคุณดื้อ คุณดื้อให้แล้วคุณไม่เอาอาจจะเป็นจริงๆก็ได้อาจจะเป็นไม่มีบุญเหมือนกันแกงที่ว่าเพราะว่าคุณไม่เลือกอาจารย์ให้แล้วก็ยังดื้อรั้นไปไปอย่างอื่นอยู่อีกเอาอย่างอื่นมาผสม อ่าบางทีอ่าแล้วก็อาจารย์ก็จะบอกว่า พอหวยออกไปปุ๊บนะใกล้จะออกบางทีอาจารย์ทักมาว่าอ่าให้ติดเลขนั้นเลขนี้ไว้นะเพราะว่ามันมีอ่าสิ่งที่ด่วนนอกรายการคือนอกหลักสูตรของอาจารย์เนี่ยมันมามันจะเข้ามาแจมคืออาจารย์ไม่ต้องพูดอะไรเนาะอ่ะก็จะบอกแค่นั้นเองพี่น้องเข้าใจก็เล่นตามแค่นั้นเองเนาะ อ่ะวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาขอจบแค่นี้ใครอยากได้น้ำหอมก็ทักมาใครอยากได้อะไรก็ทักมานะคะอยากอุดหนุนอย่างสร้างบุญอะไร พี่น้องแล้วอาจารย์มีเบอร์เดียวนะคะไทยพาณิชย์นะ แปด หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด เก้า สาม ห้า หก เจ็ด แล้วก็ถ้าพี่น้องบางท่านน่ะไม่อยากเล่นเลขอะไรก็อยากเล่นเลขอาจารย์ก็เล่นได้นะบางทีมันก็เข้านะเป๊ะๆก็มีนะอ่าพี่น้องก็ลองดูเนาะ โอเค วันนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเริ่มทำงานวันใหม่ ขอให้มีความสุขกับการงาน เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขอให้มีความสุขทำอะไรก็ไหลลื่น เงินไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ วันนี้ขอจากไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ